สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ ทำ วิดีโอ สอน การใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับ โดยการใช้โปรแกรมอัด หน้าจอ จากโปรแกรม OBS นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับก็สามารถ ทำได้หลายอย่างนะครับ ทั้งการอัด การสตรีมมิ่งนะครับ การอัดเสียงนะครับ ได้หลาย วิธีการเลยนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็ ให้ทุกคนนะครับ ถ้าเป็น Windows นะครับ ก็อยากจะให้เป็น Windows 10 นะครับ ขึ้นไปนะครับ 64 บิตนะครับ เพื่อที่จะ สามารถลงโปรแกรมนี้ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้ครับจะรองรับ Windows 10 64 บิต นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ OBS เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็กดอันแรกได้เลยนะครับ ก็จะเจอเป็นหน้านี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นการ ดาวน์โหลด นะครับ จะมีให้เลือกนะครับเป็น Windows หรือเป็น Mac นะครับ หรือเป็น Linux นะครับ ซึ่ง เราจะใช้ Windows เนาะ ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับ จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็ให้ install โปรแกรมได้เลยนะครับ ก็ กดโอเค กด next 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 ไปนะครับ ตามสเต็ป ของการลงโปรแกรมเนาะ โปรแกรมไม่ถูกติดตั้งแล้วเนาะ หน้าตาของโปรแกรมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ผมมาเปิด การแคปหน้าจออยู่ มันก็เลยจะเป็นภาพสะท้อนแบบนี้เนาะ ซึ่ง จะให้ตั้งค่ากันก่อนเนาะ จะสอนวิธีการตั้งค่า การตั้งค่าเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะ ก็ ไปที่ไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมขยายใหญ่หน้าจอเนาะ ไปที่ไฟล์ เสร็จแล้วก็ไปที่ Setting นะครับ คราวนี้ผมจะอธิบาย เป็นเมนูเนาะ ด้านข้างเนาะ จะเป็นเมนูต่างๆเนาะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัวเลือกต่างๆเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ในเมนูแรกนะครับ ก็ให้มาตั้งค่า ตรงธีมก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยทุกคนเปิดเครื่องมาเนี่ย จะหน้าตาไม่เหมือนของผมหรอก ทุกคนเปิดโปรแกรมนี้มาเนี่ย จะหน้าตาไม่เหมือนของผมหรอก จะเป็นสีขาว แต่คราวนี้ผมปรับให้มันเป็นสีดำเนาะ เพื่อที่จะให้มันไม่แสบตา ก็อยู่ที่เราจะต้องการจะเลือกครับ เป็นธีมไหน นะครับ แต่เวลาเลือกเนี่ยจะช้านิดนึงนะประมาณเนี้ย มันก็จะช้านิดนึงเนี่ยเห็นไหมครับ ผมเลือกเป็น dark ดีกว่าเนาะมันจะได้ดูง่ายๆหน่อย มันก็จะแบบ delay นิดนึง เสร็จแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็ตาม default ของมันเลย มีตรงนี้อีกนะครับ ก็คือตรงเมนูนี้เนาะ stream นี่แหละที่ผมบอกว่าโปรแกรมนี้มันสามารถ stream ได้ stream อะไรได้บ้างก็ Facebook YouTube หรือว่าแอปที่เกี่ยวกับการ stream นะครับ ที่เกี่ยวกับถ่ายทอดสดอะไรเงี้ย ก็สามารถได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะมีเป็นทุกคนมีเซิร์ฟ stream ของตัวเองก็สามารถ ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียด ลึกๆ เดี๋ยวถ้าใครสนใจครับ ก็เดี๋ยวก็จะทำคลิป มาอธิบายอีกทีหนึ่ง ก็อันนี้ก็ข้ามไปก่อนเนาะเรื่องการ stream ต่อไปนะครับ ก็เป็นเมนูต่อไปเนาะอันนี้แหละคือเมนูที่เราจะต้อง setting กันนิดนึงเพื่อที่จะให้มันอัดหน้าจอแล้วก็นำไฟล์ไปเก็บไว้ในที่ไหนเนาะก็คือ อันนี้เราตั้งค่าตามผมเลยก็ได้นะครับ ก็คือ stream เนาะแล้วก็ ตั้งเป็น CBR เนาะแล้วก็ bitrate เท่าไหร่เนาะอันนี้จริงๆแล้วอ่ะมัน จะเป็นการตั้งค่าของการสตรีมมิ่งเราก็จะไม่เน้นเท่าไหร่ แต่เราจะมาเน้นตรงที่ Record เนาะ ตรง Record เนี่ย เราก็จะเลือก ให้เป็นไฟล์ให้สามารถ เก็บเป็นไฟล์ หรือว่าจะให้ไปเก็บบนลิงก์ที่เราต้องการก็ได้นะครับ คล้ายๆเหมือนกับการ stream อีกช่องทางหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ผมเลือกเป็นไฟล์เนาะก็คือ output to file เนาะเสร็จแล้วก็เลือกสถานที่ที่เราจะจัดเก็บไฟล์อันนี้ผมจัดเก็บไว้ในไดรฟ์ D เนาะแล้วก็ตั้งโฟลเดอร์มา1โฟลเดอร์ สมมุติว่าอย่างเงี้ยครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์มา1โฟลเดอร์เนาะชื่อเป็นโฟลเดอร์ อันนี้ อย่างเงี้ยครับ ก็เลือกเสร็จปุ๊บ ไว้ในไดรฟ์ D เนาะชื่อโฟลเดอร์นี้เสร็จ ตรงนี้ก็ให้เลือกเป็นสกุลของไฟล์ที่เราจะให้มันexport มันออกมาครับก็ส่วนมากก็จะเป็น MP4 เนาะแต่เราสามารถ เลือกเป็น สารพัดไฟล์ได้เลยครับ จะเป็นเสียงจะเป็น MP3 จะเป็น AVI จะเป็น MOV อะไรเงี้ยได้หมดทุกอย่างเลยแต่ MP4 เนี่ยขนาดไฟล์มันจะเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ ผมก็คิดว่ามันใช้กับ แพลตฟอร์มอื่นๆได้เยอะหน่อยอะครับ แต่ถ้าเป็นจะเน้นความชัดเจนก็คือน่าจะเป็น MOV หรือไม่ AVI นะครับ จะชัดเจนกว่า ก็คือตั้งตามผมดีกว่าตั้งตามผมเนี่ยคือกลางๆเนาะตามผมได้เลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตั้งตามผมได้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ ถ้าเรากดเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นการ fix ค่าครับ ให้มัน ขนาดเท่าไหร่ในการอัดแต่เนี้ยผมไม่กดเดี๋ยวผมจะมา fix ขนาดอีกทีหนึ่ง อีกที่หนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ให้เลือกตามผลได้เลย นะครับ จริงๆแล้วมันมีให้เลือกเยอะนะครับ แต่อันนี้คือเป็นค่า default ของมัน เอาตรงนี้เลยนะครับ ตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับ เสียงนะครับก็ จะใส่เป็น 128 ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่เป็น 160 เนาะแต่จริงๆแล้วอะเอาตามผมละกันเนาะง่ายสุด ก็คือภาพรวมก็คือ มาเลือกตรงนี้เนาะแล้วก็ เซตตามผมได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด apply ไป นะครับ เสร็จ อย่าเพิ่งกดโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเซตที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็คือตรง audio audio เนี่ย มันจะมีตรงนี้ที่เราจะต้องสังเกตนิดนึงก็คือตรงนี้จะเป็น เสียงที่มาจากคอมพิวเตอร์เรา ไม่ใช่เป็นเสียงที่ออกจากไมค์นะครับ สมมุติว่าเราเปิดYouTube หรือว่าเปิดเพลงอยู่นะครับ เสียงเนี่ยมันก็จะเข้า ในคลิปของเราด้วย สมมุติว่าเราอยากจะอัดหนังสักเรื่องนึง เราก็มา เปิด มาดูตรงนี้มาดูค่าตรงนี้ว่าตอนนี้ได้เปิดอยู่หรือเปล่านะครับ หรือปิดอยู่เปิดอยู่หรือปิดอยู่นะครับ ก็แนะนำให้เป็นdefault ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย default เลย ตัวเนี้ย ปิดไปเลยก็ได้นะครับ จริงๆมัน default เป็นปิดอยู่แล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงไมค์เนี่ย สมมุติว่าเรามีไมค์ มีเขาเรียกการ์ดเสียงแล้วกัน การ์ดเสียง sound card สามารถเสียบไมค์ได้ประมาณ 4-5 ไมค์เงี้ย ก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เรา สามารถปรับได้เนาะ แต่ default ของมันคือ อันเดียวอันแรกนี่นะครับ สมมุติว่าในคอมพิวเตอร์ของเราอ่ะ มีไมค์อยู่แล้ว มันก็จะ default ไมค์ให้เราเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเสียบเพิ่ม ซึ่งในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยอาจจะมีรูเสียบอีกหนึ่งรูนะครับ แจ็คเสียบอีกหนึ่งแจ็ค แล้วก็เสียบเพิ่มเข้าไป เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้เราเลือกอีกว่าคุณจะใช้ไมค์ตัวไหน จะใช้ไมค์จากคอมพิวเตอร์ หรือจะใช้ไมค์จาก แจ็คที่เราเสียบไว้นะครับ หรือว่าจะปิดไปเลย หรือว่าจะเป็น default default ก็คือน่าจะเป็นค่าตั้งค่าของเครื่องเรานะครับ ว่าจะใช้ตัวไหนเป็น default นะครับ แนะนำให้เป็นค่า default ก็คือตัวนี้ นะครับ อันนี้อยู่ที่เราเลือกเนาะว่าเราจะเลือกเป็นไมค์ไหน อันนี้ผมอะใช้ไมค์ของเครื่องอยู่นะครับ ก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการเช็คนะครับ หรือว่ามีวิธีการปิดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะบอกไปในขั้นตอนต่อไปเนาะ อันนี้ให้เซตค่าตามนี้ก่อน ก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิดีโอ วิดีโอเนี่ย จริงๆ ตอนนี้มันผมมาเซตไม่ได้หรอก เพราะว่าผมอัดอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวว่า จะบอกวิธีการก็คือ ถ้าเป็น default ของแต่ละเครื่องอ่ะ มันจะเป็น 1028 มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ให้เลือก ตามขนาดที่เราต้องการ ในส่วนด้านบนเนี่ย เป็นการแสดงผล แสดงผลของจอว่าเราต้องการให้มันแสดงผล ตอนที่เราอัดอยู่เป็นขนาดเท่าไหร่ ให้เลือกตามผมก็ได้นะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นขนาดประมาณนี้แหละ มันจะเป็น HD หน่อย ความชัดจะละเอียดหน่อยนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยครับ จะเป็นว่าไฟล์ที่ออกไป ไฟล์ที่โดนอัดออกไปเนี่ย จะเป็นขนาดเท่าไหร่ มันต่างกันนะครับ ก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นการแสดงค่า สมมุติว่า เราอัดอะไรอยู่เงี้ย เราอยากให้เห็นภาพที่ชัดขึ้น ตอนเราอัดอยากเห็นภาพที่ชัดขึ้น เราก็เลือกความคมชัดที่เยอะขึ้น แต่ส่วนตอน ให้มันออกเป็นไฟล์เนี่ย เราอยากให้ภาพขนาด ไฟล์ที่มันเล็กลงหน่อย ที่ไม่ต้องชัดมากเราก็ปรับ ขนาดที่มันต่ำลงหน่อย แต่ถ้าเราอยากให้ขนาดที่มันเท่ากับที่เรามองเห็นตอนอัดเลยก็ปรับค่าให้มันเท่ากัน อย่างผมเนี่ย ปรับค่าให้มันเท่ากัน เพื่อที่จะเวลาทั้งอัดทั้งให้ไฟล์ออกไปเนี่ยให้มันมีขนาดเท่ากันนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นค่า default ไปเลยเนาะ ตรงนี้ให้แนะนำเป็น ไม่ 25 ก็ 30 นะครับ เพราะว่า มันคล้ายๆเหมือนกับเป็นการกระพริบของจอ อยากให้ภาพมันมี bitrate ที่ความเร็วต่อวินาทีเท่าไหร่ อย่างผมเนี่ยอยากให้ bitrate ที่วินาที 30 bitrate มันจะทำให้ภาพ smooth เวลาอัดเวลาดูแล้วมันสบายตาขึ้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็ ปรับตามผมได้เลย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคีย์ลัดต่างๆ ก็ แนะนำว่า ก็อย่าเพิ่งไปตั้งค่าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวในคลิปต่อไป อาจจะมีการสอนนะครับ ก็ Advanced เนาะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ตาม default เนาะ ก็อยากให้ไฟล์ที่ record ออกมาให้มันแสดง เวลาแสดงอะไรยังไงเงี้ย ก็ปรับตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็ เอาตาม default ก่อน ง่ายๆก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลย พอกดโอเคไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นถามเนาะว่าโอเค confirm ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ กด confirm ไปเลยเนาะ แต่คราวนี้ผมอะ ไม่กดละกัน เพราะว่าผมอะตั้งค่าไปแล้วนะครับ เมื่อเรากดโอเคแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ในหน้านี้เนาะสังเกต ตรงด้านล่างเนาะ ตรงนี้ ตรงด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน เป็น layer layer จะพูดยังไงดีให้เข้าใจครับ ก็คือเหมือนเป็นช่อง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 ครับ เราสามารถสลับช่องไปสลับช่องมาได้ เวลาเราแบบ เหมือนกับเราเตรียมไว้ก่อน เตรียมว่าในช่องเนี้ยเราจะมี ภาพมีเสียง อีกช่องนึงอาจจะมีวิดีโอ มีภาพอะไรเงี้ย อีกช่องนึงอาจจะมีแค่เสียงอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ แต่เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ช่องเดียวไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการเลือกหมวดและว่าเราจะใช้หมวดไหนในการอัด ในการทำวิดีโอในการอัดเสียงในการอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีตรงนี้เยอะเลยนะครับ ซึ่งสมัยก่อนที่เป็นเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยจะไม่มีเยอะขนาดนี้หรอก แต่เป็นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยจะมีเยอะมาก แต่ส่วนที่เราจะใช้เนี่ย เราจะใช้แค่ ตัวนี้ ตัวนี้นะ เอาตัวนี้ก่อนเลย จริงๆแล้วมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ ซึ่งตัวเนี้ย จะอัดเฉพาะ โปรแกรมที่เราเปิดที่เราต้องการให้มัน อัดไว้ครับ อยากอัดหนังสักเรื่องหนึ่งด้านอยากอัดหนังสักเรื่องหนึ่ง ผมก็ กดเลือกตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็กดจะตั้งชื่อก็ได้ หรือไม่ตั้งชื่อก็ได้นะครับ ก็ กด yes เนี่ยผมสามารถอัด เฉพาะ สิ่งที่ผมอยากอัด มันจะมีสมมุติว่าเราเปิดประมาณ4อย่างเนาะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเลยว่า4โปรแกรมเนี้ยคุณจะอัดโปรแกรมไหน ประมาณนั้นเลย ซึ่งเวลาเรา สลับไปอีกโปรแกรมหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้ มองไม่เห็นโปรแกรมที่เราสลับไป มันจะเห็นแค่โปรแกรมที่เราเปิดอยู่ ไอ้โปรแกรมที่เราต้องการให้มันอัดเท่านั้น ซึ่งมันก็เหมาะสำหรับการพวกอัดหนัง อัดเกม ประมาณนั้นนะครับ อัดอะไรที่แบบว่าเปิดอย่างเดียวเลยไม่มีการสลับหน้าเลย แล้วอันนี้ก็ข้ามไปเนาะ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการอัดแบบ สมมุติว่าเรากดอาจจะกดเพิ่มไปเนี่ย กดผิด เราสามารถลบได้เนาะ ก็คือเลือกที่ตัวที่เราอยากจะลบ แล้วกดลบเลย เนี่ยครับ ลบไปแล้ว คราวนี้ เราจะมาสนใจตรงที่ตัวนี้เนาะ ตัว Display Cut เนี่ย ตัวนี้นะครับ Display Cut นะครับ อันนี้คือเราสามารถอัด ทั้งหน้าจอเลย เราจะทำอะไร เราจะเปิดโปรแกรมอะไร เปิดอะไรเนี้ย มันก็จะอัดได้หมดเลย อัดไปพร้อมกันที่เราเปิดเลยนะครับ ซึ่ง ก็เราสามารถมา พอเราเปิดเข้ามาเนาะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนละกัน นี่ จริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้ตั้งชื่อได้นะ คราวนี้ กดโอเค เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแค่ตัวเลือกแค่ไม่กี่อย่างเนาะ ก็ จะใช้ ระบบการอัดแบบใด มันจะมี2ส่วนมากก็จะมีแค่2อย่างก็คือเป็นแบบ ของ default ของการ์ดจอ กับ default ของ Windows เนาะ แต่อันนี้คือเราเลือกเป็น auto ไปเลยก็ได้นะครับ เป็น default ของมัน แต่ถ้าบางคนไม่ขึ้นให้ลองมาเลือกตรงนี้ดูเนาะ เลือกอาจจะเลือกเป็น Windows 10 ก็ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนาะ ขนาด ของจอเนาะ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปตอนข้าง ต้นตอน setting นะครับ ก็ ถ้าเราปรับภาพให้มันขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ขนาดนั้นเนาะ ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะ ก็ เราได้ setting ไปแล้วนะ setting ตรง ว่าขนาดจออยากได้ขนาดเท่าไหร่ ก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ จากนั้นก็กดโอเค พอกดโอเคแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยแบบที่ผมเปิดอยู่เนี่ยก็คือ มันจะเป็นสะท้อนที่เราเปิดโปรแกรมอยู่เนาะ คราวนี้ เมื่อเราได้เข้าใจ มีตรงนี้อีกตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสียงเนาะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ scene เนาะ scene ก็คือเหมือนเป็นช่องช่องช่อง อันนี้คือฟังก์ชันที่เราต้องการที่จะให้มันทำงาน ในส่วนตรงนี้ก็คือเราสามารถปิด ไม่ให้มันแสดงก็ได้นะครับ ก็คือไม่แสดงก็คือมันก็ไม่อัด อัดก็คือเป็นหน้าจอดำดำแบบนี้เลย หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ก็คือมันก็จะโดนตัดไปเลย แล้วมันก็จะ มีขึ้นมาใหม่เนาะ อันนี้ก็คือตามผมเลยละกันเนาะ ตรงเนี้ย ในส่วนของ ตรงนี้คือฟังก์ชันเนาะ ตรงนี้คือ เกี่ยวกับระบบเสียง อย่างที่ผมบอกคือตอนแรกเลยคือ default ของ desktop เนาะ สมมุติว่าเราอยากจะเปิดเสียงคลอไปด้วย เวลาเราอยากจะ อัดเสียงเนาะ อยากจะเปิดเพลงเล็กๆนิดๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เข้าไปที่ เปิดตัวเนี้ย เปิดตัวนี้ไว้เนาะ ให้มัน มีเป็นแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้เนาะ แบบนี้คือปิดเนาะ แบบนี้คือเปิดเนาะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ตีเห็นปะครับ ที่ตีคือไมค์ที่ผมพูดอยู่ นี่เห็นไหม เป็นไมค์ที่ผมพูดอยู่ ผมสามารถปิดไมค์ได้นะครับ พูดก็จะไม่ได้ยินเสียงผมเลยเวลาพูดเนาะ แล้วก็ผมสามารถ เปิดเพลงคอไปด้วยเวลาผมอัด เดี๋ยวผมลองดูเนาะ เดี๋ยวผมเบาๆนิดนึง สมมุติว่าผมอยากจะเปิด เพลงคอตามเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงคอตามนิดนึงนะครับ เนี่ย ได้ยินไหมครับ มันก็จะประมาณนี้ เนี่ย มันจะประมาณนะครับ มันอยู่ที่เราจะเร่งว่าเอาขนาดไหน ประมาณนั้น ลองดูที่หลอดที่ตีนะครับ แต่ถ้าดังมากเวลาเราพูดอะไรไปเงี้ย มันก็จะทำให้เรา อัดเสียงไม่ได้เรื่อง เนาะ ประมาณนั้น งั้นผมปิดไปก่อนเนาะ ผมปิดก่อน เพราะว่า เวลาเราอัดเนี่ย มันก็จะทำให้เรา คือจะให้คนดูหรือว่าคนที่ได้ดูวิดีโอของเราเนี่ย รำคาญไปด้วย <laughs> นะครับ ก็ต้อง ไม่ต้องเปิดดังมาก ประมาณนั้น อันนี้คือเปิดเสียงจากคอมเนาะ เข้าใจกันนะครับ แล้วก็ตรงไมค์เนี่ยก็คือเราสามารถเร่งเสียงเพิ่มเสียงได้ว่าจะเอาขนาดไหนเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนาะก็มีเข้าใจเนาะครับแต่ว่าเป็นนี้คือเสียงเนาะ ถ้าเรา ลอง test แล้ว เอ๊ะทำไม ไมค์ตรงนี้เราไม่ตีเลย ไม่มีอะไรเลย แสดงว่าไมค์ใช้ไม่ได้นะครับต้องลองตั้งค่าใหม่ทีหนึ่ง เนี่ยมันจะมีตรงนี้ให้ตั้งค่าด้วยนะครับ ลองไป property ดิ เป็นไมค์อะไรอย่างเงี้ยลองเลือกได้นะครับ ลองกด ตั้งค่าดู ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ ไมค์ตี ไม่งั้นเวลาเราอัด วิดีโอไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ ได้ยินเสียงเราเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นสำหรับ เราเท่าไหร่ แต่ถ้าสำหรับพวกสตรีมมิ่งเนี่ยจะจำเป็นนะครับ ก็ อันนี้ผมขอข้ามไปเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ มันจะมี ปุ่มให้เลือกเยอะเลย ตรงส่วน control เนาะ ตรงนี้คือ Start Streaming สำหรับคนที่ stream ลงเบราว์เซอร์ ลง Facebook ลง YouTube อะไรเงี้ย ก็ต้องมากด Start ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็น กด Start ว่าเราจะอัดแล้วนะ เราจะกดอัดแล้วนะ ซึ่งพอเรากด Start ไปแล้วเนี่ย จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เนาะ สีแดงขึ้นมาแล้วก็มีเวลา นี่คือเวลาที่เราอัดไป นะครับ ตรงนี้คือเวลาที่เราสตรีมมิ่ง ซึ่งเราไม่ได้เปิดเนาะ เราอัดอย่างเดียว มันก็จะมีเวลาที่ผมอัดไปก็คือประมาณนี้ ข้ามไปแล้วกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา ส่วนตรงนี้นะครับก็ จะเกี่ยวกับเรา ก็ได้หรือไม่เกี่ยวกับเราก็ได้นะครับ ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนโหมด transfer ครับ ก็คือจะมีตัวนี้ช่วยด้วย เช่นสมมุติว่าผมอะ เตรียมการเตรียมของก่อนแล้วกัน ผมมี2ช่องเนาะ ผมเตรียม ช่องนี้ ไว้อีกหน้าหนึ่ง อีกช่องนี้ไว้อีกหน้าหนึ่งเนี่ยครับ ก็กดได้ก่อนเลย ซึ่ง จริงๆแล้วเวลาอัดอ่ะ มันจะมาอยู่ใน มันจะแสดงแค่หน้านี้หน้าที่เราเตรียมไว้มันจะยังไม่แสดง นึกภาพออกใช่ไหมครับ เหมือนกับแบบ เราเตรียมสไลด์ไว้ก่อน แต่เรายังไม่ได้โชว์ขึ้นมานะ ประมาณนั้น ซึ่งมันก็ จะทำให้เราสับสนหรือเปล่า ก็อยู่ที่การใช้งานเนาะแต่จริงๆแล้วผมแนะนำให้ทุกคนใช้เป็นโหมดธรรมดาก่อน ก็ setting เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในหน้า setting ตอนแรกที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก็มีแค่นี้เนาะ อันนี้ก็คือปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ เมื่อเราอัดเสร็จแล้วเนี่ย เราอยากจะปิดหรือ stop เนี่ย เราก็มากด ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือปิดเปิดตรงนี้ได้เลยเนาะ สมมุติว่าเรากดปิดเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็น1ไฟล์ แต่ถ้าเรากดเปิดใหม่อีกทีนึง มันก็จะขึ้นมาอีก1ไฟล์นะครับ อันนี้ก็คือต้อง ถ้าคน เพื่อนๆคนไหนหรือว่า มีความสามารถในการตัดต่อวิดีโอเงี้ยก็สามารถกดปิดเปิด แล้วก็เอาวิดีโอที่เราปิดเปิดเนี่ยเอา มารวมกันได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ มีเขาเรียก advance ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ถ้าบางคนแบบว่าเอ้ย อยากแค่อัดสอน สอนพนักงานอัดสอน นักเรียนอะไรเงี้ยที่แบบว่าไม่จำเป็นต้อง professional มากนะครับก็ แนะนำให้ยิงยาวไปเลย แต่ก่อนที่จะอัดเนี่ยก็ให้เตรียมข้อมูลนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้มีการผิดพลาดนะครับประมาณนั้น ผมจะสาธิตนะครับว่าเอ้ย จริงๆแล้วเนี่ยมันอัดยังไงบ้างสมมุติว่าผมมาเปิดโปรแกรม เป็นโปรแกรม ผมจะสอนแล้วกันสอนวิธีการใช้ Excel เบื้องต้นประมาณนั้น ผมก็จะเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมานะครับ ผมจะเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาเนาะ ผมก็จะเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาซึ่งทุกครั้งเนี่ยตอนที่เราทำเนี่ยทุกอย่าง มันก็จะโดนอัด หมดเลยว่าเรากดอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็จะสะดวกนิดนึงกับการบอกว่า ต้องมากดตรงนี้นะต้องมากดตรงนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเห็นเป็นเมาส์ที่เรากดเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ผมจะกดที่ไฟล์นะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ insert อะไรเงี้ยมันก็จะแสดงนิดนึงนะครับว่าเฮ้ย home เนี่ยมีเมนูอะไรบ้างนะอะไรเงี้ยครับเมนูนี้ ทำอะไรบ้างนะครับประมาณนี้สูตรการใช้สูตรทำยังไงนะครับการใช้สูตรต้อง พิมพ์เท่ากับก่อนนะครับแล้วก็ ใส่เลขไปนะครับ100บวก50นะครับ51 50นะครับเท่ากับมันก็จะแล้วก็ enter นะครับมันจะได้เท่ากับ150อย่างเงี้ยครับ คือเราจะสามารถมองเห็น ทุกอย่างที่เรา ทำได้เลยนะครับเราจะอ่านได้หมดเลยนะครับ เสร็จเมื่อเรา อยากจะเปลี่ยนว่าเอ้ยไม่เอาแล้วไม่อยากใช้Excel ในการสอนแล้วหรือว่าจะสลับว่าจะใช้2โปรแกรมในการสอนก็คืออาจจะเป็น Excel กับ Word ละกันExcel กับ Word นะครับ ก็เปิด Word ขึ้นมาด้วย หรือว่าเราก็เตรียมไว้ก่อนเลยคือเปิดทั้ง Word ทั้ง Excel เตรียมไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาสลับหน้าจอเอา อย่างเงี้ยครับก็ นี่ Word นะครับก็พิมพ์อย่างนี้นะครับอะไรเงี้ยก็เหมือนกันเลยนะครับ หรือก็พูดไปพูดมาอยากจะสลับมาเป็น Excel ก็กดได้เลยนะครับก็คือทุกอย่างที่เราทำ ในคอมพิวเตอร์เป็นกิริยาบถเนี่ย มันก็จะโดนอัดไว้หมดเลยนะครับซึ่งเราก็ต้องเตรียมการนิดนึงนะครับถ้าใครแบบว่าไม่มี ฝีมือในการตัดต่อ ก็ เตรียมการนิดนึงแต่ถ้า ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ อัดไปเลยนะครับแล้วก็ใช้กันแค่ คนข้างในหรือว่าภายในอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็เมื่อเราเสร็จแล้วเนาะเราก็ กลับมายังตัวOBS เนาะแล้วก็กด ตัวนี้ปิดได้เลยนะครับ ก็เป็นการจบ วิธีการสอนวิธีการอัดส่วนไฟล์เนาะเดี๋ยวผมจะเอาไฟล์เปิดขึ้นมาก่อน ไฟล์เนี่ยก็จะอยู่ในที่ที่เราเก็บเอาไว้เมื่อกี้ผมเก็บไว้ในไหนเนาะอันนี้ไฟล์อื่นเนาะที่ผมเคยอัดไว้เนี่ยมันจะโดนเก็บเอาไว้ เข้ามาไอ้ที่เรา ตั้งค่าไว้ครับตอนแรกครับก็คือได้ดีเนาะแล้วก็ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้แล้วเข้ามาดูในนี้ เราสามารถเปิด test ได้ว่าเอ้ย มันใช้งานได้จริงหรือเปล่าหรือว่ามันติดตรงไหนหรือว่าอะไรเงี้ยถ้ามัน ไม่ดีก็อัดใหม่แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้า คนไหนที่แบบว่าเอ้ย อยาก อัดอยากเก็บอันนี้ไว้แล้วก็แบบว่าอยากอัดอีกแล้วก็อยากเอามารวมกันหรืออะไรเงี้ยก็ เรียนรู้การตัดต่อนิดนึงอะไรเงี้ยหรือว่าใช้โปรแกรมอะไรที่มันง่ายๆในการตัดต่อเงี้ยครับก็ทำได้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้า มีเวลาว่างครับผมก็จะสอนใช้โปรแกรมตัดต่อแบบง่ายๆเลยครับโปรแกรมง่ายๆเลยครับในการตัดต่อนะครับ ซึ่ง จบเนาะจบประมาณนี้เองครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับลอง เล่นดูนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหากับคอมพิวเตอร์นะครับเพราะโปรแกรมนี้ มันอยู่กับเรามา นานแล้วแหละตั้งแต่ยุคแรกๆที่เกี่ยวกับสตรีมมิ่งแล้วแหละ นะครับก็ถ้า ใคร เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้เนาะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ วิดีโอผมนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ผม เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปอื่นๆนะครับในการสอน โปรแกรมอื่นๆต่อไปนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ รู้ว่าเฮ้ยอยากได้โปรแกรมอยากรู้โปรแกรมไหนๆนะครับว่ามันใช้งานยังไงหรือว่าอยากให้สอนละเอียดนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ บอกได้เนาะหรือว่าอยากรู้ OBS ให้มากขึ้น Advanced มากขึ้นก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ